สวัสดีทุกคนเช้าอีกแล้วเช้าวันนี้เราจะเดินทางไป บรูมซึ่งเราใช้เวลา สาม วันทีนี้เราก็มาเริ่มจาก bye bye ที่พัก bye bye ที่พักนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายเพิ่มเติมระหว่างทางแล้วกันนะ เพราะว่าเราต้องรีบออกแต่เช้า โอ้นี่ห้องนั่งเล่นไม่เมื่อคืนไม่ได้ใช้หรอกมามาแวะนอนอย่างเดียว ก็เดี๋ยวเราจะรีบออกตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะได้มีเวลามากที่สุดนะคะทุกคนก่อนอื่นเราต้องไปเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็ เอ่อเริ่มเดินทาง <laughs> โอเค ไปกันเลยจ้ะ ไปไปเพื่อความไม่เสียเวลา เย้ ออกออกประตูยังไม่ได้เลย ไปยังไงเดี๋ยว และเราก็มาถึงที่แรกของวัน Galjiba หรือเปล่า หรือว่า Mole Spring ก็คือ แวะเข้ามาดูว่ามันมีอะไรบ้างในนี้ แล้วเราก็จะกินข้าวเช้าที่นี่ ว้าว ขนาดเข้ามากลางป่ากลางเขาค่อนข้างลึกอยู่ก็ยังมีเตาบาร์บีคิวนะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังถือว่าแบบใกล้เมืองอยู่ยังออกมาแค่ครึ่งชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราออกไปไกลกว่านี้แล้วไปเจอเตาบาร์บีคิวสักที่หนึ่งที่แบบ อยู่กลางป่าเราคงดีใจแย่คงได้กินอาหารอุ่นๆ เพราะว่าตอนนี้เราคิดว่าเราคงจะได้กินอาหารเย็นไปสักพักใหญ่ๆ อะ ระหว่างกำลังเดินเข้าไปเดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วก็เล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้ ก็คือวันนี้เราเริ่มออกเดินทางใช่ไหม เราจะเลือกทางที่มันเป็นเอ่อ Gibb River Road ซึ่งมันก็จะค่อนข้าง adventure นิดนึงขรุขระอะไรนิดหน่อย มีการข้ามน้ำบ้าง แล้วก็เอ่อขับลัดเลาะไปทางนั้น แล้วก็เที่ยวทางนั้นแทน ซึ่งตอนแรกอ่ะเราตั้งใจจะไปอีกทางหนึ่งทางที่มันเป็นทางค่อนข้างใหญ่อะเนาะ แต่ว่า เอ่อได้เปลี่ยนใจ เพราะว่า เราได้เช่าเป็นรถที่เป็นรถเอ่อ Off road แทนตอนแรกอ่ะจะเอารถที่มันไม่ได้ Off road ก็คิดว่าจะขับตามถนนใหญ่แต่เขาบอกว่าถ้าเราไปรถที่มันไม่ได้ Off road อ่ะเราจะไม่สามารถ ที่จะนั่งเขาเรียกอะไรนะ ที่จะออกข้างนอกเลยได้เลย แค่ออกแค่ไปแบบ rest area ก็ไม่ได้เลย เราก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเราอัปเกรดรถเป็น off road ดีกว่า พอแบบอัปเกรดเสร็จเราก็เลยคิดว่า อ้าว ไหนๆก็อัปเกรดแล้วทำไมเราไม่แบบลองเส้นนี้ดูล่ะ ก็แบบโอเคงั้นลองดูก็ได้ ก็เลยเป็นแผนเปลี่ยนไปหมด แต่ทีเนี้ยเริ่มชักไม่แน่ใจว่าถ้าเราเข้าไปจนถึงตรงที่ข้ามน้ำอ่ะน้ำมันจะข้ามไม่ได้หรือเปล่า มันจะเหมือนตอนที่แบบตอนที่เราไปเที่ยวเมื่อวานอ่ะ มันจะมีจุดหนึ่งที่มันเป็นรถที่จะควรจะข้ามน้ำได้ น้ำมันแรงมากมันข้ามไม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดไปแล้วมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาเราอาจจะต้องกลับ <laughs> อาจจะต้องแบบได้แวะเที่ยวแค่ครึ่งเช้าแล้วก็กลับอาจจะเสียเวลานิดหน่อยแต่ว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเดี๋ยวไปชมกันว่าเป็นยังไง นี่ตอนนี้เรามาถึงจุดข้ามน้ำแรก อันนี้เป็นเป็น trekking ข้ามน้ำแทนนะ ไม่ใช่ที่รถข้ามปะเราไปลองเดินเที่ยวกันดีกว่า ว้าว ที่นี่ยังมีน้ำอยู่แล้วก็สวยมากๆเลย แม้การเดินทางเข้ามาจะค่อนข้างยากลำบากนิดหน่อย ต้องเดินข้ามน้ำข้าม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 มาแต่ก็ยังโอเคอยู่ ยังถือว่าโอเค เดินไม่ไกลแป๊บเดียวถึงแล้ว <laughs> เอาล่ะ ระหว่างทางแรกตอนนี้เรามาหยุดที่ Lookout หนึ่ง ซึ่งเริ่มมาเรื่อยๆ เริ่มแบบแยกทางจากทางหลักออกมาแล้ว อันนี้เราแบบทางหลักมันต้องเลี้ยวซ้าย เราไม่ได้เลี้ยวซ้าย เราก็ตรงมาเพิ่ม แล้วก็มา Lookout ระหว่างทางซึ่งสวยมาก เห็นมาแต่ไกลแล้ววิวนี้ nice มากๆเลย คนอื่นเขาก็มาจอดหยุดกันแล้วเนี่ย ไปต่อไปต่อ เอาล่ะ นี่คือที่ต่อไป How long walking? There some Emma Gorge ซึ่งที่นี่มี reception มีร้านอาหาร มีอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็ โอ้ มีรถมาจอดเยอะด้วย ดูแบบว่าเป็นที่เที่ยวที่หนึ่งเลย Do you know how long walk? It didn't say. Maybe not much. Okay, let's go. สรุปแล้วคือทางที่จะเดินเอ่อใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง มันไม่มีแบบทางอื่น พอไปดูแผนที่จริง ๆ แล้วก็คือเราจะต้องตัดสินใจเดิน สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาลองคุยกับ reception ดูก่อนว่าจะว่าแบบมันจะต้องอะไรยังไงบ้าง ดูสิอืมอืม
Shall we?
โอ้ในที่สุด มาถึงแล้ว โอ้เดี๋ยวนะ เย้ เมื่อกี้แสงส่อง สวยมาก
And the
โอ้ ถึงว่าคนเดินมากันเยอะเลย กับ กลับขึ้นมาบนรถแล้วทุกคนเหงื่อแบบว่าเยอะมากระหว่างเดินก็คือแบบเหงื่อออกเยอะมากเพราะว่ามันอากาศมันร้อนนะเนาะแต่พอไปถึงตรงจุดท่องเที่ยวจริงๆก็คือโอเคเย็นน้ำก็เย็นอากาศรอบๆตรงนั้นก็เย็นแต่ว่ามันก็ต้องเดินกลับอีกทีก็ทางตอนแรกๆมันก็จะเป็นเดินธรรมดาแต่พอผ่านไปสักพักมันเริ่มเป็นหินให้แบบระวังให้ก้มเดินอะไรเงี้ยพอผ่านไปอีกสักพักมันเริ่มเป็นหินที่จะต้องปีนต้องก้าวก้าวก้าวพยายาม balance เดินเดินแบบระมัดระวังซึ่งก็คนท่องมันเหมือนเป็นฤดูท่องเที่ยวเป็นช่วงแบบ school holiday เนาะเขาก็เที่ยวกันเยอะเราก็เดินได้สักพักหนึ่งเราก็ต้องค่อยๆรอหรืออาจจะรอคนสวนหรืออาจจะรอคนข้างหน้าจนกว่าเขาจะให้เราผ่านเราถึงจะแบบกลับมาเดินแล้วได้เหมือนเดิมบางคนเขาก็แบบมีอายุนิดนึงเขาอาจจะเดินช้าหน่อยเราก็จะต้องแบบค่อยๆหรือไม่บางบางคนเขามาเป็นครอบครัวนะแบบลูกตัวเล็กๆก็เดินหรือไม่ก็อุ้มเด็กค่ะคือถ้าเล็กเกินหรือว่าเด็กเกินเขาก็อุ้มแต่ก็อุ้มจนไปถึงข้างในซึ่งแบบเราก็ Amazing ครอบครัวที่เขาแข็งแรงกันมากๆแต่ว่าเข้าไปถึงข้างในคือมันคุ้มมากมันสวยมากแบบน้ำใสเราเห็นน้ำใสตั้งแต่ระหว่างทางเดินและมันต้องข้ามหลายน้ำมากซึ่งระหว่างการข้ามแล้วก็กลัวนิดๆเพราะว่าถ้าลื่นถ้าลื่นล้มไปตรงน้ำอ่ะมันจะเปียกแล้วรองเท้าแล้วก็จะเปียกตลอดสามวันซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเปียกนี่ข้ามน้ำอีกแล้วนี่เห็นไหมอ่ะทีนี้พอไปถึงข้างในก็เริ่มแบบเห็นตรงจุดเล่นจุดเล่นแรกก่อนก็แบบสวยมากน้ำดูใสแต่ว่าเราอยากไปเห็นตรงข้างในน้ำตกเราก็เลยแคลมแบบแบบคลำขึ้นไปอีกนิดนึงจนไปถึงซึ่งก็ถือว่าคุ้มที่มาแต่ว่าการมาเดินอันนี้คือมันจะเสียเสียเวลาไปแบบสองชั่วโมงตามแผนก็คือสองชั่วโมงไม่รวมว่ายแต่ว่าเราเดินจริงๆประมาณชั่วโมงกว่าๆซึ่งก็เออชั่วโมงกว่าๆเราก็เสียไปตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะเสียขนาดนี้ตอนนี้ก็แบบสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเราก็เลยไปได้ไม่ทุกจุดจุดอีกสองจุดข้างหน้าที่เราจะไปอ่ะจุดหนึ่งอ่ะมันปิดตอนเที่ยงซึ่งตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วกว่าเราจะไปถึงตรงนั้นมันก็ปิดแล้วใช่ไหม <laughs> กับอีกจุดหนึ่งเราลองเช็คดูแล้วมันก็จะต้องเดินอีกสองชั่วโมงซึ่งถ้าเรามัวแต่ทำอันนี้เราจะไปไม่ถึงบลูมเอา <laughs> เพราะว่ายังหนทางยังอีกไกลเราก็เลยต้องข้ามไอ้จุดตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตรงที่เป็นแบบข้ามน้ำทางที่แบบต้องเอ่อ crossing river crossing อะไรตรงนั้นแล้วก็ข้ามไปแล้วก็จะเป็นแบบผ่านน่าจะอยู่บนรถยาวๆเพราะว่ามันก็จะขับไปเรื่อยๆอาจจะแวะพักนิดนึงก็เพื่อนอาจจะได้เห็นเป็นภาพเอ่อรถ <laughs> เป็นภาพถนนเยอะหน่อยเพราะว่าถ้ามันเป็นถนนที่ที่ดูเอ่อ adventure นิดนึงกับถนนเราก็จะตื่นเต้นแล้วก็จะเก็บภาพเก็บบรรยากาศถนนแทนก็อ่ะตอนนี้บรรยากาศเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆไปดูอันต่อไป You should look other people cross first. โอ้ ข้ามน้ำมาแล้ว คราวนี้เรามาจุดชมวิวอีกจุด Another look out. Oops. เป็นวิวแบบนี้ ว้าวว้าวคืออุ๊ยมีดอกไม้ด้วย ธรรมชาตินี่สร้างวิวมาได้สวยงามมากเลยเนาะ มันแบบเป็นซี่ๆเลย ในกล้องอาจจะดูไม่สวยมากเท่าไหร่ แต่ว่ากับตาที่เราเห็นตอนนี้คือสวยมากๆๆๆๆๆๆแล้วเราก็จะเริ่มบอกลาภูเขาเหล่านี้เพราะเราจะเดินทาง heading ไปอีกทางหนึ่งเนาะ ก็เตรียมบอกลาน้องภูเขาแล้วก็เดินทางกันต่อ อู้อู้อ่าตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามา some some rest place เอ่อ homestay something มันเหมือนเป็นแบบที่จอดพักเราจะมาแวะกินข้าวกลางวันกัน แต่ว่าเมื่อกี้กินไปแล้ว หิว <laughs> กินมาบนรถแล้วซึ่งเปื้อนเป็นทางเลย โอเค let's eat here. เรามาดูห้องน้ำของที่นี่กันก่อนอ๋อเป็นห้องน้ำตู้ๆ มีแค่ห้องน้ำแต่ก็มีน้ำให้ใช้ ว้าว ไม่ใช่ห้องน้ำหลุมอย่างน้อย <laughs> ก็ยังดี ก็จากตรงห้องน้ำมองไปทางฝั่งโน้นเหมือนเป็น shop อะไรสักอย่างเดี๋ยวเราจะลองแวะไปดูว่ามีกาแฟกาแฟมีอะไรสักหน่อยไหม ไหนมาดูซิเขามีอะไรบ้างโอ้แคมปิ้งสิบแปดดอลเอง Green green โอ้ It's coming. Coco. ซื้อของที่ระลึกมาแล้วก็จะซื้อ coffee แต่เขาบอกว่าให้เขาให้ถ้วยมาแล้วก็ให้มาเลือกเอาว่าจะเอาอะไร เอาละล่ะ ลอง black โอเค coffee ง่ายดีเนาะเวลาจะขาย coffee ฟิว
Mm, charcoal.
ตอนนี้อยู่ที่ Gibb River Free Camp กำลังมองหาจุดที่จะตั้งเต็นท์กำลังมองหาว่าตรงไหนที่จะพื้นไม่แข็งมาก ซึ่งก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันจะอยู่แบบใกล้ๆ River แล้วก็มีคนมาแคมป์กันเยอะอยู่นะ เวลาตอนนี้คือบ่ายสามสี่สิบห้าซึ่งถ้าเราไปอีกไปต่ออีกมันจะใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงแล้วฟ้าก็จะมืด เราก็เลยจะมาลองดูที่แถวๆนี้ก่อนว่ามันน่าสนใจที่จะแคมป์ไหมหรือว่าจะไปต่อดี เพื่อนๆคิดว่าไง อืม not find the spot รู้ตัวอีกทีเราก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะไปเล่นน้ำ ฝั่งทางนู้นยิ่งเป็นทรายคล้ายๆแบบเป็นบีชเลย ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นหินนิดหน่อย เหมาะสำหรับการชิลๆเรามีรถมาเพิ่ม ดึกๆเราอาจจะมีเพื่อนบ้านมาตั้งเต็นท์ข้างๆก็ได้ โอ้จบวัน อย่างรวดเร็วเพราะว่าไม่อยากฟ้ามืดนะคะวันนี้
Do you have internet?
No.
โอ้รถบางคันก็ช่างมีเงินมีเงินมีตังกันเหลือเกิน แอบดูเต็นท์ชาวบ้านนิดหน่อย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ก็จะได้แสงแบบอีกแบบพอมันเริ่มลับมันก็จะเป็นท้องฟ้าสีชมพูสวยงาม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำอย่างอื่นต่อ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมา record การบอกลาสำหรับวันนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งทำอย่างอื่นจะไปลองดูหัวข้ออื่นต่ออีกนิดหนึ่ง มันมีเวลาว่าง ไม่รู้จะทำอะไร เน็ตก็ไม่มีตรงนี้ ก็จบสำหรับทริปวันแรกอาจจะขรุขระไปบ้าง อาจจะเอ่อมีความ แพลนแพลนผิด plan หรืออะไรอยู่บ้าง เดี๋ยวนะ เดินทางนี้ได้ไหม เดินทางปกติดีกว่า เมื่อเช้าก็ได้ไปแวะหลายที่อยู่ เอาจริงๆ แต่ว่าก็มีการ skip ไปแบบตรงประมาณที่สองที่ เพราะว่าเวลามันไม่ทันนะเนาะ เพราะว่ามันจะต้องแบบใช้เวลากับการเดิน trekking แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าที่เราได้เดิน คุ้มค่าที่แบบ เออ ได้ลองเดินจะได้ไปเห็นว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง ก็ถือว่าโอเค วันนี้ก็จบลงแบบสวยๆ ได้มากางเต็นท์ทั้งๆที่ยังมีแสง เพราะว่าถ้าเกิดไปอีกหน่อยหนึ่งเราก็จะแบบไปถึงตอนมืดเราไม่รู้ว่าเราจะมี spot ดีๆ อยู่ใกล้น้ำอะไรแบบนี้ไหม ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าแถวนี้ก็แมลงวันเยอะอยู่นะ ความจริงมันก็จะมีเยอะทุกที่แหละช่วงช่วงเนี้ย มันก็จะแบบช่วงตอนเหนือแมลงวันมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึง อ่ะทุกคนเราพักผ่อนดีกว่า เราบอกลาสำหรับวันนี้ ด้วยพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกหลังต้นไม้ <laughs> ไม่ได้ตกหลังเอ่อท้องฟ้าทะเลอะไรนะ ตกหลังต้นไม้อ่ะล่ะทุกคน bye bye เจอกันพรุ่งนี้ตอนพรุ่งนี้เราจะไปแวะพวกแบบที่เที่ยวเยอะหน่อย เพราะว่าตรงจุดกลางๆที่เรามาเนี่ยมันจะมีที่เที่ยวแบบที่ที่มันต้องเดินต้องแวะต้อง trekking อะไรเงี้ยอาจจะไปแบบไปแวะเที่ยวแวะ trekking เยอะหน่อยแล้ววันสุดท้ายก็จะเป็นแบบค่อนข้างขับตรงไปที่บรูมเลย ก็เอาเป็นว่าเราจบเป็นวันๆพระอาทิตย์ตกแล้วพอดีเลย ตกหลังต้นไม้ทุกคน <laughs> bye bye เจอกันวันรุ่งขึ้นจ้ะ